นะ เด็กลาวเขาอยากได้ให้ผมไปช่วยซื้อบั้งไฟนะ อันนี้ 2,000 กีบนะ เอาจับไว้ก่อน จับไว้ก่อน บั้งไฟจักบาท จักพัน จักพัน 7,000 อันนั้น 2,000 แล้วแม่นบ่ ยังเหลืออีกจักพัน เหลืออีก 5,000 เหลืออีก 5,000 อันนี้ 10,000 เอาไป 10,000 ไปดีกว่า เอานั่นคืนมา เออ ที่เหลือเอาไปกินไอศกรีม นี่ อันนี้ไปแล้วครับทุกคน <laughs> ไปซื้อ บอกให้ไป 4,000 แล้ววิ่งรีบเลยฮะ ไปซื้อบั้งไฟเล็กนะ เหลืออีก 3-4 พันก็กินไอติมน่าจะได้อยู่นะทุกคน <laughs> ฮะ เหลือจักพัน ก็ให้ไป 10,000 7,000 เหลือ 3,000 โอ้ เหลือ 3,000 นะ ไปแล้ว เดี๋ยวรอดูอีกนะฮะ คนที่ให้ไปเมื่อกี้ 10,000 แม่นบ่ อันนี้ 7,000 แม่นบ่ <laughs> อ๋อ นี่ 3,000 อันนี้หยังนี่
กระโทก
กระโทก แล้วมันจะจูดจังได๋นะ ไปจูดแข่งกับเขาได้บ่ เอา ลองเบิ่ง โอ้ 7,000 <laughs> ไปแล้ว นี่คือตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กน้อยเขาเห็น เขาก็มาเล่นกัน มันเป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ทางอีสาน แล้วก็ทางที่นี่ด้วยนะครับทุกคน ฮะ บ่มีไฟ ลุงบ่สูบยา ยืมเขา ยืมเขา <laughs> ไอ้การปลูกฝังนะครับทุกคน ไปแล้ว เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์ก่อน บ้องนี่จักวินี่ ฮอดพันบ่ ฮอด 1,000 วินาทีบ่ ฮะ เอาเอิ้น จับให้น้องแล้วเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน ดู เดี๋ยวนี้ หาใส่ฮู เบิ่งฮูนี่นี่ เบิ่งฮู มีฮูบ่ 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 นี่ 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 ฮูนี่บ่ มีฮูบ่ บ่แม่นฮู บ่แม่นฮู เอ๊ะ หาเบิ่งฮูก่อน เบิ่งฮูก่อน บ่ ไปเอาของเขา เดี๋ยวเขาจะว่าเอา มาพี้ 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 เดี๋ยวหาฮูก่อน หาฮูก่อน ไป แม่นบ่ โอ้ย หันหน้าไป หันไปทางพุ้น หันไปทางพุ้น เออ ใส่ขวดก็ได้ ใส่ขวดก็ได้ นี่ เอาตั้งหม่องนี่ ตั้งหม่องนี่ นี่ ตั้งหม่องนี่ นี่ ตั้งขึ้นหม่องนี่ เออ ตั้งขึ้น อุ้ย นั่นน่ะ ไปแล้ว เออ เอา ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น เอาละครับทุกคน เล่นแล้วครับ นี่คือ นี่ฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป <laughs> ตามที่พี่ โอ้ ไปแล้ว ตกแล้วครับ โอ้ หายวับไปกับตา 7,000 7,000 กีบ หายวับไปกับตา บ่ได้กินขนมจ้อย <laughs> เออ เอาละ ความสุขครับทุกคน ดูกันต่อครับทุกคน มาเตรียมขึ้นแท่นอีกหนึ่งบั้งแล้วนะฮะ อีกหนึ่งบั้งแล้ว บ้านภู FC นี่ อันนี้เป็นเรียกว่าบั้งไฟนิ้วนะครับ เดี๋ยวกรรมการประจำที่แล้ว เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน อันนี้เจ้าของบั้งไฟแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
วิเคราะห์ไว้ว่าจักวิ จักวิ
80 90
80 คือตั้งหน่อยแท้ เอาจัก
บั้งไฟใหม่ บั้งไฟใหม่
บั้งไฟใหม่บ่ โอ้ มือใหม่บ่ บั้งไฟใหม่ ตั้งไว้ 80 ก็ถือว่าตั้งต่ำนะ ถ้าเกิดว่า 100 ขึ้นนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลย ต้องตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าตั้ง 200 แล้วขึ้นไม่ถึงแล้ว จะเสียนะฮะ เอา เดี๋ยวรอสัญญาณจากคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการนู่นน่ะ ไม่ธรรมดาฮะ นอนอย่างเดียว คณะกรรมการนี่สบายนะ คณะกรรมการบั้งไฟนี่สบายนะครับ เพราะว่าต้องนอนดูนะ นั่งยืนดูไม่ได้อะ ต้องนอนดู เพราะว่ามันก็นานพอสมควรนะฮะ ยิ่งเป็นบั้งไฟล้านนี่นะ โอ้โห ยิ่งสูง โอ้โห มีการชโลมด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้ชโลมยังเนี่ย ชโลมยังครับ
บ้านพร้าว FC บ้านพร้าว FC
บอกว่าไม่ ไอ้นั่นคืออีหยังครับเนี่ย
ฮะ
ชโลม ชโลมเนี่ยคือว่าเอาอย่างลูบมัน
สไลด์ สไลด์
อ๋อ ให้มันลื่นๆ เลยบ่ โอ้โห เป็นสูตรครับทุกคน กำลังรู้ว่ามันเป็นสูตร เอาสไลด์มาลื่นนะ มาชโลมนะ อ่ะ มาทีเนี้ย คณะกรรมการ เดี๋ยว ให้สัญญาณแล้วครับ ไป ห้า เดี๋ยวรออีกคนนึงฮะ ต้องกรรมการสองคนครับ ถ้าสองคนใกล้เคียงกันนี่ก็โอเค โอ้ย โอ้ ไปแล้วครับทุกคน มันเข้าหมู่บ้านนะ <laughs> ผมว่ามันเข้าหมู่บ้านนะ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห สูง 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 โอ้ย โอ้โห ไปสูงแล้วก็เข้า มันย้อนหลังเข้าหมู่บ้านนะทุกคน เห็นไหม โอ้โห ขึ้นตรงดีครับ อันนี้แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผมถามคนทำนะครับ เขาบอกว่า ต้องล้างข้างๆ ให้สะอาดนะครับ โอ้โห นี่สูงเหมือนกันครับ ยังไม่หยุดนะฮะ นี่ยังไม่หยุดนะครับ ไปเรื่อยๆ เลย ยังไม่หยุด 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 ดูคณะกรรมการนะ ต้องหันมา ยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดนะครับ โอ้โห วันนี้ผมว่าน่าจะเกิน 200 นะ น่าจะเกิน 200 เมื่อกี้ตั้งเป้าไว้ เจ้าของบั้งไฟเขาตั้งเป้าไว้ที่ 200 ที่ 80 90 แต่ ณ ขณะนี้ผมว่ามันยังไม่หยุดเลยอะ ยังไม่หยุดเลยนะ มองด้วยตาเปล่ายังไม่หยุดเลย เห็นไหมฮะทุกคน นี่ ดูข้างล่าง ดูคนนี้ ดูกองเชียร์อยู่ข้างล่างนะ กองเชียร์ข้างล่างบอกยัง ยัง ยัง โอ้ ยังมีอีกหลายบั้งเลยครับ ยังมีอีกหลายบั้ง อันนี้รอขึ้นหรือไม่พอครับเนี่ย กำลังจะขึ้นอีกแล้วคันนี้ ก็คืออย่างนี้นะครับ ผมตามที่ผมคิดนะฮะ แล้วตามความเข้าใจของผม
ບັ້ງນີ້ ບັ້ງນີ້ໜອງພູວຽງອະ ບັ້ງນີ້ເດ້.
อันนี้แข่งกันแม่นบ่เด้
ຂໍຖອຍແລ້ວ ວັນນີ້ຈັກ 200,000 ນີ້.
ຂໍທັງພວກເຈົ້າກັບເຈນພຸ້ນລະ 25,000 ເດີ.
ຕົວໃດ?
ຂອງເຈົ້ານະ ສາມບັ້ງແລ້ວ ໄປຕົວບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້
ໃຫ້ພາ
ຂໍຖອຍ
เดี๋ยวถอยครับทุกคน ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่บ้านหนองภูเวียงนะฮะ เมืองปากงืม สปป.ลาวนะครับ ในการจุดบั้งไฟ งานบุญบั้งไฟวันนี้เป็นแบบเซิร์ฟๆ จบแล้วครับ
ไป
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไประบุแล้วติ้วเลย ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้ว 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 เท่าไหร่ เป็นบั้งไฟเล็กครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะกี่วินาทีฮะ กรรมการ
สามพร ໄປມ້ວນປາຍເດີ.
ม้วนหัวลงแล้วครับ ม้วนหัวลงแล้ว ม้วนหัวลงแล้ว ม้วนหัวลงแล้วครับ
สามพร
โอ้โห เฮ้ย ใครๆ ยังไม่ลงอ่ะ ตัวไกลๆ ลิบๆ เลยอะ
สามพร ໄປແອວປາຍເດີ ສາມພອນ.
โอ้โห ยังอะ ยังทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศขณะนี้นะครับ ที่บ้านหนองภูเวียงนะฮะ นี่บริเวณวัดศรีชมชื่นนะครับ บ้านหนองภูเวียง เมืองปากงึม สปป.ลาวนะครับ วันนี้พรรธน์พลออนทัวร์ หรือว่าพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ ออนทัวร์มาที่บ้านหนองภูเวียงนะครับ มาร่วมชมบรรยากาศงานบั้งไฟนะครับ เป็นงานประจำปีของที่นี่นะฮะ
สีดำสาม มันก็สีดำสอง นี่ละ ออกมาป้าแถวๆ เนี่ย 180 ก็ผ่านไป ป้าขาเป็นซี่ยาวๆ อีกแล้ว สีดำสี่ อยู่ด้านหลัง ฐาน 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 ฐานไง ฐานไง เอาเปิด ฐาน ฐาน ฐาน
170 แล้วนะครับ
พร้อม สาม
ເຮີ້ຍ ເຮັດເອົາເງິນສູ້ນະ.
สวัสดีครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้อยู่ที่บ้านหนองภูเวียงนะครับ เมืองปากงึม สปป.ลาว ยังนะฮะ ยังไม่ลงนะ บ้องนี้ยังไม่ลงฮะ บ้องนี้ยังไม่ลง คณะกรรมการยังไม่ได้ประกาศนะฮะว่ากี่วินาทีจะจุดจบ ผมมองไม่เห็นนะทุกคน
ຫາຍເດີ ບັ້ງຍານີ້ຫາຍ.
หายฮะ มองไม่เห็นนะฮะ คณะกรรมการบอกว่ามันหาย มองไม่เห็น อ่ะ บ้องต่อไปครับ มาลุ้นกันต่อไป อีกสองบ้องขึ้นแท่นไว้รอแล้ว ยังเหลืออีกสองบ้าง
ขอกำเนาะ ราคา 70
ยังเหลืออีก เหลืออีกสามสี่บ้าง
FC พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไป
ทำไมเข้าไปเลยทางนี้อะ <laughs> ไปแล้ว โอ้โห ไปเยอะ ไปแล้วหนึ่งบั้งฮะ โอ้โห เยอะขึ้นมานะ คนเพิ่มขึ้นมา
ເອົາລະ ເຂົ້າມາ ຝາຂາວເປັນສີພື້ນໃຫຍ່ໆ ຫັ້ນລະ ຊິເຂົ້າມາສີນ ເຂົ້າມາສີນ ສີນພື້ນໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ຂອງກຳ.
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ พรุ่งนี้รอชมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในประเพณีทาง สปป.ลาวนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดทางติ๊กต็อกอีกครั้งหนึ่งในการจุดบั้งไฟนะฮะ ที่นี่แหละนะครับ แต่เป็นบั้งไฟที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ผมยังไม่เห็นนะครับว่าบั้งไฟขนาดใหญ่จะใหญ่ขนาดไหน
160 ผ่านไป
160 วินาทีผ่านไปเหมือนโกหกนะฮะ
170 ก็ผ่าน
ดูนะคณะกรรมการนะ
เอาละ
บั้งไฟที่ขึ้นแท่นรอก็กำลังขึ้นแท่นนะฮะ อีกสามอันนะฮะ ประจำฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือฐานนาซานะ นาซาเห็นฐานนี้บอกว่า โอ้โห my god นะ
ตอนนี้
นี่ฐานจุดบั้งไฟของ สปป.ลาวนะครับ
200 ผ่านไป
ฝนไม่ตกนะฮะ ฝนไม่ตกมาหลายวันละ 2-3 วันแล้วแหละ วันนี้ก็ครึ้มๆ นึกว่าฝนจะตกนะฮะ แต่ถ้าฝนตกนี่ผมว่าน่าจะสนุก สนุกกว่านี้นะ เพราะว่ามันจะต้องมีหลุมมีบ่ออะไรที่มีการจับคนโยนลงบ่อมั่งอะ แต่วันนี้ไม่มีฝนนะ
3 2 1 ไป
ไปแล้ว โอ้โห อันนี้ขึ้นตรงเหมือนกับไม้ไผ่เลยฮะทุกคน ขึ้นตรงเหมือนกับไม้ไผ่ แต่ว่าไม้ไผ่มันก็ไม่เชิงนะ ผมว่าน่าจะขึ้นตรงเหมือนกับ